ครับวันนี้ก็ มาแก้ปัญหานะครับผมกำจัดวัชพืชนะครับผม ใบกว้างแล้วก็เครือเถานะฮะ ในแปลงอ้อยนะครับผมโดยการใช้โดรนนะฉีดพ่นกำจัดวัชพืชนะก็มาดูตัววัชพืชกันนะครับผมว่า มีวัชพืชประเภทไหนมั่งนะครับผม นี่ก็จะเป็นนะตัวใบกว้างนะครับโอ้โหแทบจะไม่เห็นอ้อยเลย นะครับรกทางแปลงผักบุ้งก็มี นะครับ ก็กลุ่มเครือเถา นะฮะนี่ แทบจะมองไม่เห็นดินเลยนะครับผม ใบแคบใบกว้างเครือเถานะครับ วันนี้เราใช้ยานะตัวไตรโคเพอร์นะครับผมบวก ทู โฟร์ ดี นะเพื่อ กำจัดตัวใบกว้างแล้วก็กลุ่มเครือเถานะครับผมโดยการใช้โดรนฉีดพ่นนะครับผมก็สภาพแปลงทั่วๆไปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเขามาเก็บข้อมูลกันอีกรอบนะครับผมว่าหลังจากฉีดไปแล้วนะฮะ ตัว นะฮะตัว ใบกว้างกับเครือเถานี้ จะ ยุบลงขนาดไหนเดี๋ยวผมมาเก็บข้อมูลให้ดูอีกรอบนะฮะก็ฝากช่วยกดติดตาม เพจ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยครับผม